สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันต้อนรับสัปดาห์ใหม่นะฮะและเป็นสัปดาห์
ใกล้สิ้นปีแล้ว
ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะฮะ
ใกล้สิ้นปีแล้ว
สัปดาห์หน้าเจอกันนี้เข้าสู่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วนะเดือนสุดท้ายของปีแล้วอากาศช่วงนี้อากาศดีมาก
โอ้โห
แล้ว
ยังยังโอเคนะแต่ไม่ถึงว่าดีมากเท่าไหร่นะ
นะ
ดีเย็นๆวันนี้ก็เริ่มกลับมาร้อนในกลางวันในสามสี่องศา
ไม่รู้สิ ก็มา
ตอนเช้าโอเค
เช้าสดใสดี
ยี่สิบสามยี่สิบสี่โอเคอยู่
บรรยากาศนี้ทำให้นึกถึงเด็กๆนะถ้าบรรยากาศอย่างนี้คิดถึงเรื่อง
อ่าเดี๋ยวก็
ปิดเทอมปีใหม่ท่องเที่ยวแล้ว
นี่แสดงแก่แล้วครับพูดถึงอดีตนี่
มัน ก็ไม่ไม่ใช่มันบรรยากาศทำให้มันหวนรำลึกกันนะ
ฮะ อืม
ลอยกระทงผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะมีงาน
คริสต์มาส
วชิราวุธก่อน
งานวัดรัฐธรรมนูญ
วชิราวุธก่อน
เออ
แล้วก็มางานกาชาด
เออ
งานกาชาดเสร็จก็ตอนนี้ก็โอ้โหมั่วไปหมดแล้วงานเยอะแยะไปหมดงาน
ไอ้การกาชาดนี่มันเดือนอะไร
เอ่อก่อนนี้ก็จะเดือนมกราคมนะ
เดือนเดือนนี้เหรอ
ก็ก็ธันวาจะเป็นเรื่องของงานวชิราวุธก่อนประกวดนางสาวไทย
จบไปแล้วเลือกไปแล้วไง
<laughs> ไม่ถ้าถ้าเป็นงานวชิราวุธยังมีอยู่อ่ะอ่า
เออ นี่เขาเพิ่งเพิ่ง เอ่อเลือกไปแล้วเป็นน้องน้องเด็กธรรมศาสตร์
โดยรวม โดยรวมในบรรยากาศในหน้าหน้าพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะคนก็เตรียมเที่ยวปีใหม่กัน
อ่า อ่า
อ่าการเมืองว่ายังไง
การเมืองเหรออย่างไรที่ทางอย่างเดิม
ก็เยอะมี
คือช่วงนี้ไม่มีการเมือง เพราะพรรคการเมือง อยู่ในสภาพที่ สงบนิ่ง นิ่งห้ามเคลื่อนไหว จะกลืนเลือดหรือว่าพักผ่อน ก็แล้วแต่ แต่ห้ามเคลื่อนไหว ไม่มีการเมืองช่วงนี้มีเฉพาะ การคสช.
การ
และการรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
การปรองดอง
ไอ้ปลองดองไม่ปลองดองหรอกก็เป็นแค่แค่ คำประกาศแต่ว่าเรื่องจริงมันไม่มีหรอกมีกระเพื่อมนั่นกระเพื่อมนี่มีการลองของ
ครับ
มีคลื่นใต้น้ำมีไฟสุมขอน
มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ออกมาเคลื่อนไหว
มีการเคลื่อนไหวอยู่ซึ่งทางการก็ยอมรับว่ามันเคลื่อนไหวจริง แล้วก็เคลื่อนไหวเรื่องก็ไปเรียกตัวมาปรับทัศนคติ ซึ่ง
ได้ไหม
ไม่ได้
เหรอ
คุณสุนันท์คุณเขาให้คุณไปปรับทัศนคติคุณยอมไหม
ป่ะป่ะ ป่ะมีสองขั้นตอนไงหนึ่งเรียกมาได้ไหมสองเรียกมาแล้วเนี่ยทัศนคติเปลี่ยนหรือเปล่า
อ้าว เขาเขาจะว่าคุณสามารถจูงควายไปแหล่งน้ำได้คุณมาเข้าไปควายกินดื่มน้ำได้ไหม ไม่ได้
ตอบตลกยังไง
คุณสามารถจูงวัวไป ที่ที่บึงได้นะแต่บังคับวัวกินน้ำได้ป่ะก็ไม่ได้มันก็ไม่กิน มันไม่หิวมันไม่ยอมรับมันก็ไม่เอาซะนะคุณเดี๋ยวคุณสุนันท์ เขาพาไปนั่ง ตอนนี้ ให้เข้าไปตู้อบซาวน่าเนี่ยครับอบตัวนี้เอาไหมก็ไม่เอาผมต้องอบมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม มันไม่ถึงเวลาจะต้องทำแต่ให้กินข้าวเอาใช่ไหม
ก็ถ้าอิ่มก็ไม่เอา
อ่าอิ่มก็ไม่เอาใช่ไหม
แต่แต่แต่เดี๋ยวออกไปนี่ไม่ให้กินข้าวนี่โกรธอ่ะ
มีเรื่องไง มีเรื่อง แล้วก็คำว่าปลองดองแล้วก็เรียกปรับทัศนคติภายในสามวันเจ็ดวันไม่มีทางทำได้หรอก
<laughs> ครับก็
คนเรา จิตชีวิตจิตใจวิญญาณสันดานเป็นอย่างไรนะแก้ยากโกงก็โกงตลอดไปนั่นแหละ
อืม
ดีก็ดีใจหายแต่พร้อมเป็นคนชั่วตลอดเวลาถ้าหาว่ามีสถานการณ์เป็น
แต่จากจากสู่จากสู่ไม่เห็นธรรมบ้างเหรอคือคนที่ไม่ค่อยดีจะเปลี่ยนเป็นคนดีบ้างไม่ได้
มันส่วนใหญ่จะเห็นแต่ธนบัตร
อืม
เห็นธนบัตรเห็นพระเจ้าเงินตราพระเจ้าธรรมดาเห็นพระเจ้าเงินตรา
อันนี้อันนี้จะเปลี่ยนคนได้เยอะใช่ไหมไอ้ตรงนี้พระเจ้าเงินตรา
โอ้เงินนี่เปลี่ยนได้สบายอยู่แล้วเนี่ย เปลี่ยนคนให้ดีเป็นชั่วก็ได้ชั่วเป็นดีก็ได้
ดีแล้วผมไม่อยากรวยแล้วนะ
ฮะ
ผมไม่อยากไม่อยากรวยไม่อยากสะสมอะไรที่เป็น
คือ มันอยู่คำจะว่าคุณต้องการรวยคำว่ารวยคือคุณขนาดไหนอ่ะ
ฮะ
คำว่ารวยของคนอ่ะบอกว่าอุ้ยไม่ถึงร้อยล้านแล้วคุณไหวเลย
ครับ
กินข้าวมื้อละแสนก็สั่นแล้วกลัวเงินไม่พอ
<laughs>
ฮะ
อ่า อ่าวันนี้ก็จะมีเรื่องของคนกลุ่มหนึ่งความเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่อยากไปพูดมากนะเขาบอกอย่าไปพูดมากเรื่อง
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องว่าตามเหตุการณ์นั้นแต่อย่าเราจะไปวิเคราะห์เขาด้วยด้วยจิตที่อคติ
ครับ
พูดตามตรงว่าเขาถ้าเขาทำชั่วบอกเขาทำชั่วแต่เราบอกเขาชั่วไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทำใจยากนะ
คือเขาทำชั่ว เข้าใจแต่เขาทำชั่วแต่เราบอกเขาเป็นคนชั่วไม่ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินเราบอกเขามีพฤติกรรมชั่วพูดได้แต่เขาเป็นคนชั่วหรือเปล่าเราไม่รู้อย่างเช่นว่าคนดีฆ่าคนชั่วเนี่ยเขาทำชั่วใช่ไหม ใช่ป่ะ
<laughs> ยกตัวอย่าง
การฆ่าคนเป็นความชั่วใช่ไหมเป็นความไม่ดี
ครับ
คนดีฆ่าคนชั่วเนี่ยพฤติกรรมแล้วผิดกฎหมายไม่ดีแน่นอนแต่ว่าเออ มันไม่มีใครจับกุมมันเลยหมอนี่นะคนดีฆ่ามันตายก็ดีแล้วแต่เขาเสี่ยงที่ต้องรับโทษต่อไปหาฆ่าคนตาย
<laughs> อ่า อ่า
ขณะที่การฆ่าคนชั่วได้รับการเซ่สองสรรเสริญแต่ก็ผิดกฎหมาย นะ
ครับ ก็เป็นอันว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองเราก็ยังต้อง อ่าปล่อยปล่อย
ปล่อยดูเข้าไป
ปล่อยดูเข้าไป
เราไม่มีหน้าที่จะเป็นจัดการเขาหนึ่งต้องปล่อยผู้มีอำนาจไปสิ
แต่ ฮะแต่ก็มีคนพูดเหมือนกันบอกว่าจะไปยุ่งอะไรจะไปเคลื่อนไหวจะไม่ใช่เคลื่อนไหว
ไม่เลื่อน
จะไปจะไป วิพากษ์วิจารณ์อะไรทำไมปล่อยปล่อยไปเถอะคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขา
เราเราได้แต่ดูด้วยความ ความอะไร ความรู้สึกที่ เอ่อ เป็นห่วง ว่าทั้งหมดนี้เป็นการเสียของบรรยากาศปลองดองต่างๆนาที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ภาพลวงตา สิ่งที่ไม่ไม่มีทางเป็นไปได้ตามความจริง
เอาแค่นั้นเอาแค่นั้นพอเอาแค่นั้นพอคือดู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 ห่างๆ
ใช่ไหม อืม
และอย่าเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากเพราะว่า
เอา เอางี้สิเอาคนที่มีสิทธิเอาคนที่วิจารณ์แล้วเอาคำพูดเข้ามาใส่มามาเล่าให้ฟังสิอย่างหม่อมอุ๋ยเนี่ย
มันไม่ได้ประโยชน์อะ อ่ะ ก็ก็ก็ยังยังยังลำบากอะนะ
ก็ใช่
อ่า
หม่อมอุ๋ยเนี่ยบอกว่านี่นะ หม่อมอุ๋ยบอกนะ การขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไปขึ้นอยู่หลายท่านด้านคือหนึ่งด้านสังคมการศึกษาหนี้สินและการเมือง โดยเฉพาะด้านสังคมนั้นหลายฝ่ายคาดหวังกับรัฐบาลใหม่ที่เข้ามามากแต่ระยะเวลาหนึ่งปีคงทำไม่ได้หมด เพราะสังคมไทยมีจุดอ่อนอยู่มากสิ่งที่คาดหวังกันมากคือความปลอดภัยในชีวิตและไม่ถูกเอารัดเปรียบจากเจ้าที่รัฐส่วนด้านการศึกษายังมีความเหลื่อมล้ำกันมากและด้านหนี้สินก็มักเกิดกับประชาชนที่มีฐานะยากจนถ้าสิ่งเหล่านี้ยังเป็นปัญหาประเทศไทยไม่มีทางมีความสุขแน่ คุณจะคืนยังไงแล้วแต่นะ
ก็ไม่ได้มีความสุข
ไม่มีความสุข
ส่งความสุขคืนความสุขส่งมาให้ก็คนไทยหรือประชาชนส่วนใหญ่รับไม่ได้
อีกนิดเดียว
นะ
ที่เขาเห่อเรื่อง เอ ซี เอ ซี เอ ซี นะหมออุ๋ยบอกว่า เศรษฐกิจของไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือเอกชนแต่ภาครัฐ ที่กลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งช่วงที่ไทยกำลังเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ อี ซี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นผมเห็นว่าธุรกิจขนาดใหญ่ไม่ค่อยน่าห่วงเพราะศักยภาพเหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายเรื่องแต่ที่ต้องดูแลมากคือธุรกิจขนาดกลางและเล็กหรือ เอส เอ็ม อี สมี
อืม
แต่สิ่งที่น่าห่วงมากคือหน่วยงานภาครัฐเองเพราะยังมีกฎหมายอีกร่วมร้อยฉบับที่ต้องแก้ไขทันเดือนธันวาคมปีห้าแปด ซึ่งผมกำลังผลักดันทั้งกรรมการกฎหมายและภาครัฐอยู่ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถทำตามกฎ เอ ซี ได้
อืม โอ้โหนี่เฉพาะหน้านะกฎหมายเฉพาะหน้าที่ยังเป็นอุปสรรค
อ่าแล้วนี่เข้าทางคุณเลยนะ
อ่า
เข้าทางคุณเลยนะ อ่าบอกว่า
เรื่อง
<laughs> เข้าทางคุณเลยจะอะไรฟังคุณกั้นหายใจไว้ อึดใจเดียว
ฮะฟังอย่างเดียวครับตอนนี้ฟัง
ฮะ อึดใจเดียวนะแล้วคุณค่อย
วิพากษ์วิจารณ์
เออค่อยคอมค่อยเม้นค่อยเม้นนะ เออเดี๋ยวกัน เออเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
ไม่เป็นไร
ช่วงนี้ dead air นิดหน่อย
ฮะ
อืมอันนี้ นี่ ปัญหาหนักอีกเรื่องคือคดีความที่จะเอาผิดนักการเมืองที่กระทำผิดปรากฏว่ากระบวนการช้า ใช้เวลานับสิบปี และช่วงสิบปีนั้นนักการเมืองนั้นก็ยังเชิดหน้าชูตาทำงานเหมือนเดิมได้อีก เรื่องนี้ต้องทำงานร่วมสื่อมวลชน ในการต่อต้านนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันซึ่งในต่างประเทศเขาจะทำกันมากโดยเฉพาะเกาหลีใต้สื่อจะโหมประโคมข่าวเมื่อเกิดกรณีนี้ขึ้นและโดยข้อเท็จจริงแล้วเรื่องทุจริตไม่จำเป็นต้องรอให้คดีความตามกฎหมายสิ้นสุดลงแต่ใช้จิตวิทยามวลชนได้ถ้าทำกันมากๆคราวต่อไปก็ไม่กล้าทำอีกแต่สื่อไทยมีน้อยมาก และบางครั้งกลับถูกซื้อซะเองซึ่งที่ผมทราบมาก็เพราะว่ามีคนบอกว่าใครบ้างที่ซื้อได้ซื้อไม่ได้ อ่านี่หม่อมอุ๋ยพูดนะ
อืมในวงการสื่อ ฮะในวงการสื่อใครบ้างที่ซื้อได้ไม่ได้
เออ เห็นไหม
นั่นนะผมอยากร่วมมือกับหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลไม่ใช่ไม่ใช่หม่อมปรียาธรเทวกุลนะ
หม่อมเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
<laughs> อยากอยากให้ความร่วมมือนะฮะอยากเป็นสื่อในอุดมคติที่ที่หม่อมอุ๋ยว่าเนี่ยนะฮะแต่ขอโทษนะฮะถ้าผมทำอย่างนั้นนะคุณโสภณทำอย่างนั้นนะ
อืม อ่า
สองวันในรายการนี้ก็ไม่มีครับ
ฮะ
สองถ้าจะไปทำอย่างนั้นเนี่ยนะใครทุจริตนะฮะเรานำร่องก่อนเลยโจมตีเลยนะ
เออ
แจงแจกแจงพฤติกรรมนะ ถ้าความรับผิดชอบของเราก็คือว่าถ้าผมพูดผิดข้อมูลเราผิดฟ้องมาฟ้องมา
อืมอืม
แต่ขบวนการที่เราจะพูดอย่างนี้มันไม่ถึงขั้นนั้นนะแค่วิพากษ์วิจารณ์โดนแล้ว เดี๋ยวเขาก็ปิดรายการแล้วครับ
ผิดหลักการปรองดอง
อืม ก็นี่นะก็ หม่อมอุ๋ยก็เป็นหนึ่งในคสชนะ
อืม
ก็ฟังหม่อมอุ๋ยนะฮะผมเห็นด้วยครับที่พูดมาทั้งหมดเลยนะทั้งต้นเหตุของสังคมไทยการแก้ปัญหาทุจริตนะฮะรวมทั้งสื่อที่มันขายวิญญาณเนี่ยนะ
เออ
ต้องยอมรับว่ามีจริงอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะ
เอาอุ๋ยพูดเอง
คนอื่นเนี่ยอย่ามาอย่ามาสะแอะพูดอย่างนี้ดีกว่าอย่ามาสะแอะว่าโอ๊ยคุณไปว่าไวเบอร์เขาอย่างนู้นอย่างนี้
อืม อืม
คนในวงการเนี่ยถามว่าท่านอาชีพอะไรท่านรู้เปล่าว่าคนที่ประกอบอาชีพแบบท่านเนี่ยในในแวดวงกับท่านเนี่ยคนไหนดีคนไหนชั่ว
อืม
เหมือนกันในวงการสื่อก็รู้ว่าสื่อไหนคนไหนเนี่ยดีคนไหนชั่ว
เออ
งั้นนั้นอย่ามาเถียงเราอย่ามาพูดกับเราเรื่องในวงการสื่อนะ
อืม ใช่ อืม
ก็หม่อมอุ๋ยฝากนะครับผมอยากทำหน้าที่อดกลั้น อัดอั้นตันใจเหลือเกินมันทำอะไรก็พูดลำบาก
อืม
อยากจะพูดข้อเท็จจริงในหลายๆเรื่องอยากจะทำให้สังคมเนี่ยหูตาสว่างได้ได้ตื่นรู้นะว่ามันกระบวนการโกงมันเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ด้วยข้อจำกัดเนี่ยนะฮะ
อืม เออ
มันจะอกแตกตายแล้วพูดตรงๆอ้าวข้ามมาเดี๋ยวโดนอีก <laughs> มาเรื่องใหญ่นะฮะ เรื่องของตำรวจ
อืม
โอ้โหนี่ก็
นี่เพิ่งเอาตัวไปฝากขังเพิ่งเอาตัวไปฝากขัง
มีคนมาถามไถ่มากๆฮะก็เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายนะฮะก็
เออ แบบมีเงื่อนงำ
บำเพ็ญกุศล แบบเป็นเงื่อนเงา
ซึ่งเราพูดไม่ได้ ถึงแม้เรารู้ความจริงเราพูดไม่ได้
รู้เหรอผมเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้บอกผม
ผมรู้ ผมรู้
<laughs> ผมไม่รู้
ผมรู้ผมรู้ว่าตาย
<laughs> อันนั้นแน่นอนเผาอ่ะทันทีเลยทั้ง
เอาทันที
วันเดียวอ่ะนั้นก็ต้อง
คือคือจากที่ข่าวปรากฏมานะเรายังไม่รู้เลยว่าตกจากที่สูงที่สูงตรงไหน ไม่มีปรากฏนะว่าตกที่สูงตรงไหน
และปกติเนี่ยโดยประเพณีโดยทั่วๆไปนะ
และ อ่า
เวลาเสียชีวิตเนี่ยต้องสวดศพสามวันห้าวัน
นี่ปุ๊บไปถึงนี่พระพระบอกว่าสวดบนเมรุเลยนะ ไม่ทันตั้งสวดข้ามคืนเลย มาถึงใกล้รุ่งก็สว่างก็เผาเลย
<laughs> ทุกการ
แล้วก็ ญาติพี่น้องไม่ได้มีพวงหลงพวงหรีดเพื่อนฝูงไม่ได้ไปเนี่ย ยังดีที่ไม่มีครอบครัวอายุสี่สิบเอ็ดปีเอง
ไม่ ไม่มีครอบครัว
พันตำรวจเอกนี่นะ
อืม
อัครวุฒิหลิมหลิมรัตน์ที่ว่านี่นะอายุสี่สิบเอ็ดปีไม่มีครอบครัว
อ่า
ในจดหมายก็เขียนลำพึงลำพันเปิดอกทุกอย่าง ถึงเรื่องคนนั้นคนนี้นะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จดหมายนั่น เป็นของจริงหรือของไม่จริงแต่สภาพที่เรารับรู้คือว่าหนึ่งตกตึกที่ไหนไม่ใครทราบ
ฮะ
และมีการชันสูตรพลิกศพหรือเปล่าไม่มีใครทราบ
อืม
เห็นไหม ก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องเมาส์กันในโซเชียลมีเดียต่อไปว่า
เป็นเป็น
คาดคะเนว่าคนนั้นคนนี้เกี่ยวโยงนั่นนี่ซึ่งเราไม่รู้ว่าไม่มีทางพูดเราพูดไม่ได้เลย
ไม่รู้ข้อเท็จจริงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ่าไม่ได้เห็นเขาโดดหรือหรือไม่โดด
ใช่ ไม่รู้เพียงแต่มีข่าวมาอย่างนี้
อ่า อ่า
เราก็ว่าไปตามข่าวอย่างนี้ไม่มีใครรู้
แต่แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์นี่เยอะแยะเมื่อวานนี้เจอเอ่อตำรวจก็ไม่รู้จักที่ไหนนะไปนั่งงานอันนี้งานอืมอ้าว
อ๋อ
เมื่อเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าเราไปงานด้วยกันนะฮะ งานแต่ง
งานแต่งงานคุณนุก
นะคุณนุ๊ก
ผู้ประกาศข่าวผู้ดำเนินการข่าวของ News One
ครับ
เป็นผู้ที่มี อะไรนะ ความเผ็ดร้อนนะทั้งความหวานและความเผ็ดร้อนในตัว
อืม
เมื่อคืนนี้ก็
ก็จบด้วยความหวาน
เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
<laughs> จบไปด้วยความหวาน
มีครอบครัว มีผู้ชายมีอะไรมีคู่ครอง
มีคู่ครองแล้วมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วล่ะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วฮะ
มีคู่สมรสเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วแขกก็ไปดิ้นกัน
อ่า
นะ
ใครจะจงใครจะจีบตอนนี้ต้องไม่ได้แล้วนะอ่า
เต้นรำทั้งดึกดื่น ไม่ได้แล้วเขามีเจ้าของแล้วจะ
มีเจ้าของแล้ว
ไปหาคนอื่นที่ไม่มีเจ้าของอยู่รออยู่เยอะนะเมื่อคืนไปแย่งดอกไม้กันอยู่นะ
<laughs> เหรอ
<laughs> ที่อาที่เจ้าสาวโยนดอกไม้มาไงคุณไม่ไปรอรับเหรอ
อืม
<laughs>
<laughs> แต่รู้ว่าเป็นงานแต่งที่ฮารุฮารามาก
สนุกนะเหมือนเป็นคอนเสิร์ตในตัว
สนุก อ่า
<laughs> ทุกคนผู้ประกาศร้องเพลงหลายคนผมไม่รู้จะร้องเพลงที่สุดยอดนะนะโอ้โห
โอ้โห คือก็คือถ้าตกงานก็ไปเข้าตามผับตามบาร์ได้
ไม่ใช่ต่อไปนี่ จัดคอนเสิร์ตได้เลยอ่ะ
ได้ได้
หลากสไตล์อ่ะ นะ
ได้ได้ก็น่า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 จะจัดด้วยนะน่าจะจัดด้วย
โอ้โห จัดคอนเสิร์ตนี่นะ
หารายได้หารายได้พิเศษผมว่าจัดได้จัดได้
ผมผมว่าผมผมว่าดีกับพวกนั่นนะชอบรักเธอสุดหัวใจนั่นน่ะ
อืม <laughs> อ่า อ่าทำดีๆจัดได้จัดได้จะแล้วมีดิ้นมีงานคอนเสิร์ตใหญ่นะ
<laughs> เออ อ่า บอกคอนเสิร์ต News One โอ้โหมีทั้งแหลมมีเหลิมเต็มไปหมดเลยโอ้โหจัดทั้งวันนี่นะผมว่านะเอาวงอื่นมาด้วย
เออ สักสามชั่วโมงนะสักสามชั่วโมงนะ
โอ้ดีไม่ดีมีแฮม
เมืองทองธานี
มีแฮมเมอร์มาแจมมี
อืม
มีน้าเสกมาน้าสูมารวมอีกโอ้มีวงเวิง เป็นมหกรรม
อ้าว
คอนเสิร์ต
ฝ่ายฝ่าย
News One นะ
ฝ่ายที่หารายได้ช่วยคิดดูนะผมว่า
โอ้
<laughs> ได้ได้
ผมว่าเอาแง่เก็บคนละห้าร้อยแปดร้อยเนี่ยได้เยอะนะ
ได้ ได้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 อ่ะ
จากคอนเสิร์ตนะ
ฝากฝากฝากไว้นะ
แต่ว่ามันจะมีที่ขนาดใหญ่ใหญ่พอที่
ไม่เมืองทอง
ไอ้นี่เหรอ
เอาเลยเมืองทองเลย
อิมแพคเนี่ยเหรอ
อ่า
โห
หนาม้าได้ไหมนางเลิ้ง
แต่ว่ากลางแจ้งเกินไปเสียงดัง
ไม่ไม่ก็
มันจะเหมือน
เออ
น้ำม้าถ้าจัดจริงนะเหมือนวูดสต็อกเลยนะ
ฮะ
นะ หลายปีปีหนึ่งเก้าหกหกแปดหกหกนะที่จัดนะที่คนไปตั้งเป็นล้านนะ พื้นที่แจ้ง
ผมว่าต้นต้นปีหน้าอากาศดีๆเดี๋ยวหาที่จัดอ่า
อ๋อมกรานะจัดชุมนุมคอนเสิร์ตช่วยเหลือเอส
อ่า คอนเสิร์ต
ที วี News One
ครับ
หลายวงเล่นเลยเต็มที่เลยหึมบุ้มบุ้มเหมือนสนามม้าที่ตอนจัดตอนปีใหม่ปีที่แล้ว
ผมว่าคนจะไปเยอะอะไปดิ้นไปอะไรกันนะแต่ว่า
โอ้โห
เราไม่พูดถึงเรื่องกิจกรรมทางการเมือง
ไม่มีไม่มีไม่พูดเลย
<laughs> เอาเอา
คอนเสิร์ตล้วนๆเลยแต่แต่ในสนามม้านั่งเลิกน่ะดีสุดแล้ว
อ่า ครับให้ให้สถานที่ค่าใช้จ่ายในสถานที่เนี่ยต่ำหน่อยเพื่อจะเหลือรายได้เยอะ
คอนเสิร์ตนะ
ฮะ
คุมได้ง่ายด้วย
แล้วก็มีนั่นน่ะอะไรนะพวงมาลัยแทนที่จะไปเสียบแบงค์พันให้นักร้องอะไรเนี่ยนะให้พวกเรากันเองเนี่ยแหละ
แต่ซอก ซอกทาบูธใช่ไหม
อ่าอ่าให้พวกเรากันเองเนี่ยแหละ
อ่า คุณ คุณสนันจะเล่นสามเพลงสิบเพลงรวดเลยอ่ะ
<laughs> ต้องไปฝึกโอ้โหเมื่อวานนี้รู้เลยว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะแต่ก่อนนี้เราก็
อืม
ดื่มสุราอะไรกันวัยรุ่นก็นะกระแป๋งมั่งขวดบ้างอะไรบ้างเคาะกันไปนะฮะ
เออ ใช่ อืม
พอเคาะกันไปทีแรกก็เป็นเพลงนะทีหลังเคาะขวดแล้วก็ฟาดกระบาลคนนะ
<laughs> หาคอนเสิร์ตใจประสานใจช่วยเหลือ News One นะ
นี่ อ้าวเดือนปีปีหน้าต้นต้นปีหน้านะหาหน่อยอ่า
เออใช่ใช่
ตอนต้นเมื่อวานนี้ก็คุยคุยกับ
อืม
นายตำรวจก็ไม่ได้ถามเขาอยู่ที่ไหนนะเขาพูดถึงว่าผู้นายตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
เขาบอกว่า อืม
เขาบอกเขารู้จักกันนะก็เป็นคนที่จิตใจดีช่วยพวกช่วยฝูงอะไรเงี้ย
อืม
อ่า ก็
เอ๊ะมีข่าวว่ามีอะไรนะมีคบพบเงินสด สองร้อยล้านนะในคอนโดของ นายตำรวจคนนี้
ครับ
แต่แล้วก็พบ
เป็นพันล้าน
เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านมี
พงษ์พัฒน์
มีทั้งทองคำแท่งแบงก์ดอลลาร์แบงก์บาทและพระเครื่อง แต่ไม่มีภาพไม่เห็นไง
ได้แต่ข่าวได้แต่ข่าว
คือ มีแต่ข่าวแต่ไม่เห็นภาพฉะนั้นก็ช่วงเขาไปฝากขังที่ศาลอาญาวันนี้แปดโมงเช้าวันนี้ ไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสได้ไปตะโกนถามสัมภาษณ์หรือเปล่านะ
จะมีโอกาสหรือเปล่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
แล้วก็ภาพที่ปรากฏที่เขาบอกว่าไปยึดเงินมาเป็นหมื่นล้านเนี่ยที่ว่าเนี่ย
คือทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยเป็นหมื่นล้านอ่ะ
ไม่เห็นไม่มีใครเห็นไง
อ่า
ฉะนั้นก็
ถ้า ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าจริงเนี่ยนะฮะ ก็แสดงว่าโอ้โหสะสมมาทั้งชีวิตนะ
มันไม่ทั้งชีวิตหรอกก็ ในช่วงที่เป็นใหญ่เป็นโตทางตำรวจนี่แหละที่โอกาสสะสมได้นะ
ก็ตอนตอนเป็นชั้นผู้น้อยก็สะสมน้อยไงตอนเป็นชั้นผู้ใหญ่ก็สะสมมากแต่ไม่คิดว่าโอ้โหจะตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมันหากินได้เงินเป็นหมื่นล้านเลยนะ
อ่า ได้ได้อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ไม่แต่เราไม่เห็นไงฉะนั้นเนี่ยโบราณที่บอกว่าฟังหูไว้หูนะ เราแค่เรื่องนี้ต้องฟังไว้หูก็พอละ เลยหูครึ่ง รอให้ตาเห็นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
แต่
ไม่เห็นเนี่ย
ระดับหมื่นล้านนี่คุณโทน ท่าน ก้าวขึ้นมาถึงระดับ
ได้ผมว่าได้ได้ได้
ผบ.ตร. นะผมผมเชื่อผมเชื่อว่า
ได้หมื่นล้านถึงแน่นอน
อืม
หมายความว่าคุณต้องหนักหน่อยนะ
ฮะ
ต้องหนักหน่อย
ทุกรูปแบบไง
หนัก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 หน่อย
แต่ว่าโดยโดยพื้นฐานโดยทั่วๆไปเราก็ทราบนะฮะตำรวจก็ทำมาหากินกันอยู่ปกติ
อ่าใช่
นะแต่ว่ากรณีของพงษ์พัฒน์เนี่ยและกลุ่มนี้กลุ่มตำรวจกลุ่มนี้เนี่ยก็มีการอ้าง
อันนั้นเราเราเราก็ฟังไว้นะเราฟังไว้เจ้าเจ้าตัวถึงแม้ว่าจะจะว่ายอมรับ
ฮะ
ทุกข้อหา
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้รับจากปากคนของผู้ถูกต้องหานั่นนะ เราเพียงแต่ฟังคำพูด ข้ออ้างของตำรวจว่าทั้งหมดเนี่ย
ฝ่ายสืบสวนสอบสวนฝ่ายสอบสวน
อ่าอ่าบอกว่ารับสารภาพทุกข้อหา เพราะมีหลักฐานมัดตัวว่ามีทั้งเงินสดทองคำแท่งทองคำรูปพรรณพระเครื่องอ่าต่างๆของมีค่าแต่เราไม่เห็นกับตาไม่เห็นเลย
เดี๋ยวคงต้องปรากฏภาพออกมาบ้างนะ
บ้านที่ว่าคฤหาสน์หลังใหญ่โตสี่หลังหกหลังที่ว่าไปค้นพบเงินสดนะเราก็ไม่เคยเห็นว่าอยู่ที่ไหน คฤหาสน์ที่ว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวจะมีการแถลงนะน่าจะมีการแถลงรายละเอียด
อ่าก็ต้องมีแถลง คือทางทาง ทางการต้องแถลงออกมาว่าไอ้คฤหาสน์ที่ว่าเนี่ยสี่หลังหกหลังเนี่ยมีที่ไหนถ้าจะเอาเงินดอลลาร์ เงินบาททรัพย์สินเงินทองทั้งหลายแหล่ที่ว่านะพระเครื่องมากองให้ดูเนี่ยเพื่อตอกย้ำให้เห็น ความน่าเชื่อถือของการสอบสวนก็น่าจะดี
ครับ ก็
โฉนดที่ดินเป็นปึกๆที่ว่านะ
เป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็จะไปรู้ว่าจะเป็นจุดจุดเริ่มต้นหรือเปล่าในการที่จะปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่
ครั้งใหญ่นะฮะแล้วจะ
ใช่
ผมอาจจะฝันไปนะว่าเอ๊ะในเมื่อนี่นายตำรวจระดับพันพลตำรวจโทนะ
อืม
ผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะ
อ่า อืม
ยังทำมาหากินได้ขนาดนี้
อ่า
นี่แค่ สอบสวนกลางนะซึ่งคนทั่วๆไปเอ๊ะสอบสวนกลางเนี่ยทำหน้าที่อะไรมีอำนาจขนาดไหนจะไปทำหากินอะไรได้ขนาดไหนเนี่ยนี่ขนาดนี้นะที่ชาวบ้านคิดว่าไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเท่าไหร่นะก็ยังมหาศาลโดยโดยโดยความรู้สึกชาวบ้านทั่วไปไงสอบสวนกลางเนี่ยยังระดับหมื่นล้านได้คราวนี้ถ้าเกิดว่ามัน
ผบตร
เป็น ผบชน
เพราะฉะนั้นน้อยกว่า น้อยกว่าสอบสวนกลางสอบสวนกลางที่คุมทั้งตำรวจน้ำตำรวจรถไฟตำรวจป่าไม้ทางหลวงกองปราบ แล้วก็
เข้าเข้าใจ
เศรษฐกิจอีกอะ
เข้าใจแต่ว่าในความรู้สึกคนคนชาวบ้านทั่วไปไง
ไม่รู้จักไม่เคยรู้เรื่องว่าจะ
อ่า จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ผบ สอบสวนกลางคือเราผบตรน้อยล่ะ
อืม
ผบตรน้อยคุมทั่วประเทศทั้งกองปราบด้วย
ยกระดับอีกหน่อยได้ไหมแล้วเกิดมาเป็น
อ่ะดูผบตรสิคนเนี้ย
เออผบตร
โอ้โห
อ่า
รวยตั้งกี่พันล้านน่ะนะ
อืม
ซื้อหุ้นทีแปดร้อยเก้าร้อย
พัน พันกว่าล้านรู้หุ้นน่ะเฉพาะหุ้น
ซื้อหุ้นทีพันแล้วคิดดูถ้าคุณมีเงินอยู่พันกว่าล้านแล้วคุณซื้อหุ้นแล้วที่อื่นที่นอนอยู่บ้างหรือไปลงทุนประเภทอื่นแก๊สอะไรบริษัทแก๊สปิกนิกแก๊สเวิร์แก๊สสยามแก๊สอะไรเวิร์แก๊สเวิร์แก๊สใช่ไหม
อ่าใช่ อ่าปิกนิกปิกนิกฮะ
นั่นก็เท่าไหร่กี่ร้อยกี่พันล้านเป็นพันล้านน่ะ
ครับ
หุ้น
อืมมหาศาล
แล้วในใน King Power อีกอะหุ้นใน King Power โรงแรมพูลแมนอีกอะ
ครับ
เท่าไหร่
อันนี้เป็นที่เปิดเผยนะอันนี้เป็นที่เปิดเผย
ผมว่าผบตรนี่อาจจะเป็นหมื่นล้านก็ได้
เป็นที่เปิดเผยแต่
อืม
<laughs> แล้วตอนนี้มันก็เป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็น มีที่มาที่เออที่มา มีที่ไปอ่ะ
ที่มาที่มาดั้งเดิมไม่รู้
นะมีที่ไปมีที่ไปอ่ะก็คือไปลงทุนนะ
อ่า อ่าแต่มีที่มาดั้งดั้งเดิมเราไม่รู้เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่มีการเปิดเผยนี่
ครับเออจะไปผมจะฝันกลางวันหรือเปล่าว่าจุดเริ่มต้นของพงษ์พัฒน์นะฮะจะทำให้เกิดการไปการเพราะว่ากฎหมายฟอกเงิน นะ ก็คือว่าที่มาของทรัพย์สินได้มายังไง
อืม
พิสูจน์ทราบไม่ได้ก็ยึดเข้าหลวงหมดมันจะย้อนกลับไปสู่ผบตรคนอื่นๆ
เออ
และอะไรตำรวจใหญ่คนอื่นๆหรือเปล่า
ทั้งหมดนั่นแหละที่ว่ามีไปดูที่บ้านใหญ่โตหรูหราทั้งหลายแหล่นะไปสอบดูสิ
อืม
ว่า ได้ทรัพย์สินเงินทองมาจากไหน เงินราชการที่มีอยู่เงินเดือนน่ะ
ครับ
ตลอดช่วงชีวิตราชการน่ะ
ควรทำอย่างยิ่งแต่ว่าจะได้ทำกันหรือเปล่าจะมีใครทำหรือเปล่า
มีเมีย เมียค้าที่ดินไหม
อ่า
เป็นนายหน้าอะไรไหม
ค้าหวยฮะ
คือรัฐบาลต้องการเงินมากมายเพื่ออุดรูรั่วภาษีใช่ไหม ไปหาจากเหล่านี้ล่ะง่ายสุดเลย มันอยู่ในอวยอยู่แล้วนี่
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปรีดนาทาเลนขึ้นภาษีอะไรกันอีกเลย
ฮะ ไม่ต้องเลยเอาจากพวกนี้ล่ะ
อืม เอาจากตรงนี้ก่อนนะ
ให้รายงานว่าทรัพย์สินที่มีอยู่มาจากไหน
เอาข้าราชการศรีกากีก่อนเดี๋ยวมีมีข้าราชการส่วนอื่นมีอีก
แล้วก็จะไปดี เอส ไอ อีกอ่ะ
อ่า
เออ
ยังมีข้าราชการส่วนอื่นอีกเยอะ
เยอะ
คมนาคมเป็นไงศุลกากรเป็นไง
คลังอะไรตั้งแล้วแต่ทั้งหมดมีทั้งหมดนั่นแหละ
สรรพสามิต
กรมทางหลวง
สรรพากร อ่า
คมนาคม อืม
ผมว่า ถ้าทำอย่างนี้ได้นะใครกล้านะฮะ ผู้มีอำนาจก็ไม่ใช่ใครถ้าตอนนี้นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะถ้ากล้าทำเรื่องนี้นะ
อืม
โอ้ประเทศนี้อาจจะเบาไปเยอะเลย
คือเศรษฐกิจมืดของเราเนี่ยนะเขาบอกสูสีกับเศรษฐกิจสว่างเรือจะมากกว่าเลยซ้ำไป เพราะว่า ทุกอย่างนี่ อยู่ในความมืดนั้นไม่มีใครรู้นี่ เงินหวยเถื่อนเงินบ่อนเงินสินค้าหนีภาษีน้ำมันเถื่อน การรีดไถ ธุรกิจต่างๆที่อยู่ใต้ดินทั้งหมดอะเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โหมากมาย
เออ
ยังไม่รู้ว่าพวกหวยเหยอะไรบอลเยอะแยะไปหมด
ใช่
ก็ตกลงนะฮะเราต้องรอรอนะณขณะนี้ก็ฟังแต่ข่าวนะโอ้โหทำไม
ครับ
ปล่อยมาได้ตั้งนานนะโอ้โหนี่ระดับ พลตำรวจโทนะผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะ
อืม
โดนขนาดนี้คำถามต่อไปแล้วเขาทำกันแค่นี้เฉพาะหน่วยงานนี้เหรอในตำรวจส่วนอื่นๆทำไหม ใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ไหม มีคำถามนะ
อืม
เพราะเพราะตรงนี้ทำได้ตรงอื่นก็ทำได้แล้วมันเป็นข่าวที่ ที่คนไทยทุกคนรับรู้กันอยู่แล้วอยู่นานแล้วว่าศรีกากีเนี่ยผลประโยชน์มหาศาล
เออ อืม
เอาตำแหน่งหน้าที่เอาเครื่องแบบเนี่ยไปแสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง
อืม
อันนี้จะจบอยู่แค่คนนี้คนเดียวเหรอหรือในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน่วยงานตรงนี้เท่านั้นเหรอหรือมีสิบกว่าคนเท่านั้นเหรอที่ทำเรื่องแบบนี้
ภาษาคำโตๆนะหรูๆนะนี่คือยอดของภูเขาน้ำแข็ง
ฮะระดับยอดระดับยอดอืม
<laughs> เมืองไทยมีภูเขาน้ำแข็งนะแต่ดันชอบอ้างข้อนี้เหลือเกินนะ <laughs> จำฝรั่งขี้ปากมาพูด
อืม
the tip of the iceberg <laughs> ยอดของภูเขาน้ำแข็ง
ครับ
เออ
ก็ถือว่าตำรวจที่มีชื่อแล้วยังไม่รู้ขยายผลอะไรอีกขนาดไหนนะฮะ อ่าก็ ตอนนี้ให้ออกราชการไว้ก่อน
อ่าคือถ้าไม่พวกเดียวกันเขาขยายผลแน่นอนล่ะ <laughs> ถ้าพวกเดียวกันเขาคงไม่ขยายผลเท่าไหร่
หมดอนาคตไป ครับ อ่าถือว่าหมดอนาคตไป
หมดแต่คนเลยติดคุกกันสิ
เรียบร้อย
ฮะ
ไม่ไม่มีการแบบว่านั่นแล้วเดี๋ยวกลับมารับราชการใหม่มีไหมรอบหลังนะ
โอ้มันคงจะลำบากหน่อยเพราะว่าคุณต้องมีฐานทางการเมือง
อย่าย้ายออกไปนู่น นะฮะบางทีเนี่ยถูกปปชชี้มูลความผิดนะ ร้ายแรงผิดวินัยร้ายแรง ไม่ไล่ออกนะเขาเอาแค่ให้ออก ไม่กี่เดือนนะกลับมาอีกแล้วจ้ะ
คุณดูนี่สิคุณดูที่ โยกย้ายหลังจากที่คสช.มายึดอำนาจกลุ่มเครือข่ายเก่าอ่ะ พลตำรวจตรีทั้งนั้นเลยนะ พลตำรวจโทก็มี ย้ายไปเข้ากลุ่เยอะแยะเลยทุกวันนี้ก็ อยู่ในสภาพเหมือนแกล้งตาย
อ่า
ถึงที่บอกไงบอกว่าข้าราชการนี่ เกียร์ว่าง
อ่า
ฮะเพราะว่าเขารู้ว่าคสช.จะไป ตุลาปีหน้านี้แล้วเลือกตั้งแล้วเขาจะเอาไปแน่อ่า
อ๋อ อ๋อตุลาปีหน้านะฮะ
อ่าฉะนั้นก็พวกนี้เกียร์ว่างสิรอนายใหม่มารอเจ้านายเก่ากลับมา
คุณจะรอเป็นเกือบปีเลยไม่ไม่ทำอะไรกันเลยเนี่ย
เขาประชุมอ่ะ ประชุมว่าเช้านี้ประชุมประชุมทั้งวันนะเสร็จแล้วเอาผลประชุมเก็บไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ประชุมอีกเรื่องหนึ่งประชุมแล้วก็เย็นก็เก็บเรื่องต่อไป
อืม อืม แล้วประ
แล้วก็ประชุม
นี่ประเทศนี่จะต้องเสียเวลาไปเกือบเกือบปีเลยเนี่ย
โอ้
ไม่ได้มีอะไร
ประเทศประเทศนี้เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินเยอะแยะมหาศาลเลย
ที่ผ่านมามันเสียมากกว่านี้นะ
และยังไม่มีใครที่จะมา จัดการให้มัน ให้ให้เลิกซิว่าเมื่อไหร่จะเสียของอ่ะ
ครับ
นี่
อืม
<laughs>
เราเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นบรรยากาศนิดนึงนะฮะ
เออเอาเลย เปลี่ยนเปลี่ยนซะหน่อยเปลี่ยนซะหน่อย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนบ้างเรื่องหุ้นบ้าง
เอาสิ
ทองเทิงก็ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย บาทมาแล้วนะฮะ
เนอะ
แล้วตลาดหุ้นก็รู้สึกจะคึกคักวันนี้นะฮะ
โอ้
อ่าแล้วยังมีเรื่องไหนต่อเนื่องอีกนิดนึงนะฮะเรื่องวัฒนา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คดี ลงบำบัดน้ำเสียคลองด่าน
อ๋อ
เขาจะเอาเงินนะเอาทั้งตัวทั้งเงินนะไม่เอา คือไม่เอาเงินอย่างเดียวเอาตัวมาติดคุกด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ใครใครใครไปใครไปตามอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามต่อช่วงหน้าครับ
โอเคโอเค